เราถึงที่พญาโฮเทลแล้วนะคะ ก็อยู่พัทยากลางนะหรือเหนือเนี่ยแหละ มันจะอยู่แบบเรือๆประมาณนี้
กลาง
อยู่กลาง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 
กลาง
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 กลาง จบคอเสื้อแม่ง นี่เรามาถึงแล้ว ที่พักเขาจะแบบดูออกแบบไทยๆ น่ารักอ่ะ ขนาด welcome drink เขาก็ยังลงไทย
ดู อ่ะไป ดูลิฟต์ดิ
ของเราอยู่ชั้น 7มันกดไงวะ ไม่เห็นกดให้เลย
เอ้าคอนเทนต์อีกแล้ว อันนี้มันลงหรือเปล่า
อ้าวชิบหาย
เธอกดลงอ่ะ
อะไรเขากดขึ้นเมื่อกี้
ขึ้น
หรือว่ามีคนกดลงก่อน
กดลงมาก่อนอ่ะเรากดชั้น7ไหม
อ๋อ โอเคขอโทษ
อ่ะโง่เลย โง่เลย
เขาก็บอกอยู่ว่าให้ใจนี้ขึ้นไป
โง่เลย โง่เลยทีนี้
แล้วถ้าสมมติไม่มีคีย์การ์ดอะ
ก็ลง
ขึ้นลง
ก็เนี่ย low-tech สุดๆเลยทั้งคู่เลย ไปแล้ว ห้องอะไรนะ
704
704ซ้ายมือ ซ้ายมือ โอ้โห เข้ามา เป็นอย่างนี้จ้ะ ไปห้องน้ำดี
ห้องน้ำดีมาก
ห้องน้ำดี
ดูดิชอบเสียง
ชอบนี้
ชอบฝักบัว
ใช่
ชอบอ่ะ
คุ้มละ
ดูดิ ดูเขาแบบตกแต่งห้องดูไม่แขวนน่าขโมยกลับมา
เอา
ขโมยกลับได้ปะ
ไม่ได
ดูเสื้อค้ลุม น่ารักอันนี้มีอะไรไหม เฮ้ย
โอ้ สวยจัดอันนี้อะไรเนี่ย
อุ้ยเขาให้ปะ
ไม่ใช่เขาให้ดูเฉยๆมันคืออะไรก่อน
ไม่แล้วเขาให้กลับบ้านได้ไหม เขาเป็นไดร์เป่าผมดูดิมีรองเท้าให้
อุ้ยนี่ รายละเอียดสุด
มีตู้เซฟด้วยจ้ะ คือเผอิญว่าเราก็พกเงินกันมาคนละ20 ล้านนะ เก็บไว้ในตู้เซฟนี้ได้ อุ้ยดู
โทรศัพท์
โทรศัพท์แบบสมัยโบราณนะน่ารักมาก
เฮ้ยมันดีมากเลยนะเนี่ย
นี
นี่มันติด่สถานบันเทิงนะ ตรงเนี้ยรู้ป่ะ นี่ติดสถานบันเทิงนะ
แต่ห้องเก็บเสียงดีมากนะ
นี่ติดสถานบันเทิง
ดูดิ
แต่เสียงไม่ค่อยได้ยิน
น่ารักมากห้องอ่ะคือชอบความแบบดีไซน์เล็กๆน้อยๆของเขาอ่ะแต่ชอบที่สุดชอบอะไรวะชอบอ่างอยากได้เอากลับไปที่บ้าน
อืม เออแต่อ่างโอเค
เนาะ ดูดิ
ไปพักผ่อนลงซื้อของ
มีน้ำเย็นกับน้ำอุ่นด้วย
อืม
เลิศ
อืมลงซื้อของ
และเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเราจะถ่ายอาหารเช้าให้ดูนะคะเดี๋ยวตอนนี้เราลงไปซื้อของแล้วก็พักผ่อนก่อนนะจ๊ะทุกคนเจอกันพรุ่งนี้เช้าจ้าบ๊ายบาย
เต้นด้วย
ตื่นเช้าแล้วนะคะ
ตื่นเช้า
<laughs> ก็10 โมงป้าเมื่อคืนนอนดึกหน้าบวมมากเลยอะ เดี๋ยวเราจะลงมากินข้าวกันนะคะ อาหารที่นี่อาหารเช้าจะเริ่มตั้งแต่7 โมงถึง4 โมงเย็นนะคะทุกคนใครที่แบบนอนดึกตื่นสายนี่เหมาะมากๆไปเดี๋ยวไปดูกันจ้ะ อันนี้คืออะไร
เขาบอกขนมหมูทอดไม่รู้ สูตรของโรงแรม
จะบอกว่านี่แหละค่ะที่เรียกว่าบุฟเฟ่อาหารของแท้เพราะว่าเราสามารถสั่งตามในใบนี้ได้เลยนะคะเป็นบุฟเฟ่ทุกอย่างแล้วก็หน้าเคาน์เตอร์ที่ถ่ายตั้งแต่ตอนต้นและนี่แฟนเราก็คือสั่งแล้วสั่งอีกสั่งแล้วสั่งอีกไม่อิ่มนี่ค่ะชั้นบนเขาก็มีสระว่ายน้ำมีสปามีบาร์เล็กๆให้ทุกคนมานั่งพักผ่อนหย่อนใจด้วยนะคะ นี่นะคะทุกคนที่นี่นะคะพายาโฮเทลนะคะก็ใครสนใจนะคะอยากมาพักก็ติดต่อไปได้ที่เพจของพญาโฮเทลนะอย่างป๊อปเนี่ยจองใน Agoda นะคะก็เลือกดีๆนะคะเขาจะมีแบบห้องที่มีอาหารเช้ากับไม่อาหารเช้าถ้ากดแบบไม่มีอาหารเช้าต้องเสียตังค์เพิ่มนะคะทุกคน
490 บาท
นี่อันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนโซนคาเฟ่อะโซนสวนหย่อมแบบน่ารักมากชั้น8ก็เป็นสระว่ายน้ำมีฟิตเนส แล้วก็มีสปาให้ด้วยนะแต่เราไม่ได้ไปเพราะเดี๋ยวเราต้องรีบกลับกันแล้วนะคะดูดิชอบเดี๋ยวจะมาอีก บ๊ายบาย
บาท